สรันพอจะเจอใจสรันพอจะเจอใจอยากเป็นสะใภ้ไม่เอาอายแน่เด้ เอ เอามามามาไอ้มาน้องจะพาไปเที่ยวสุรินทร์จะพาไอ้นั้นไปกินจะพาไอ้นั้นไปกินอันสองกระบอกบ้านนอกช่างเอิญไปขี่ช้างใหญ่เที่ยวเมืองสุรินทร์ไปขี่ช้างใหญ่เที่ยวเมืองสุรินทร์สุรินทร์นั้นถิ่นสุรามาเด้อไอ้มามาสุราสุรินทร์อยากมีแฟนสาวสุรินทร์อยากเป็นลูกเขยสุรินทร์จะพาไปขอพรท่านที่นี่พญาสุรินทร์ภักดีศรีนรงค์จางวาเอาไปบ่เอาไปบ่เอาไปบ่ไปบ่ไปบ่เอาไปบ่เอาไปบ่เอาไปบ่ไปน้อง รูปหล่อมาดแมนแท้นอแบบน้องบางสนใจบ่สาวสะเรนผู้เลี้ยงละออยากชวนคนหล่อมาเที่ยวเมืองสุรินทร์ โอ้คอยสะอ่อนมัน ขอบคุณค่ะ เออ บอกมีแฟนหรือยังบอกมีแฟนหรือยังถ้ายังบ่มียังสิเป็นให้สรันพอจะเจอใจสรันพอจะเจอใจอยากเป็นสะใภ้ไม่เอาอายแท้เด้ เอ เอาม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 าน้องจะพาไปเที่ยวสุรินทร์จะพาไอ้นั้นไปกินจะพาไอ้นั้นไปกินอันสองกระบอกบ้านน้องช่างเอิญไปขี่ช้างใหญ่เที่ยวเมืองสุรินทร์ไปขี่ช้างใหญ่เที่ยวเมืองสุรินทร์สุรินทร์นั้นถิ่นสุรามาเด้อไอ้มามาสุราสุรินทร์อยากมีแฟนสาวสุรินทร์อยากเป็นลูกเขยสุรินทร์จะพาไปขอพรท่านที่นี่พญาสุรินทร์ภักดีศรีนรงค์จางมาเอาไปบ่เอาไปบ่เอาไปบ่ไปบ่ไปบ่เอาไปบ่เอาไปบ่เอาไปบ่ไปน้อง รูปหล่อมาดแมนแท้นอแบบน้องมองสนใจบอสาวสะเรนผู้เลี้ยงละออยากชวนคนหล่อมาเที่ยวเมืองสุรินทร์อยากได้คนหล่อมาเป็นลูกเขยสุรินทร์ จ้ กราชส่งเสียงปรบมือดังๆแน่ค่ะ
โอ้โห
ป้าดสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้มือนี้มีแต่ผู้งามๆเนาะ
มิตรภูมิงามๆวันนี้เรามาแบบว่าสีสันสดใสนะวันนี้
อ่าฮะอ่าฮะ งามบ่แม่งามบ่
เอาอย่าเอิญแม่หนาเวทีมีแต่เอื่อยได้หนีสิเอิญแม่ได้จังไหน
เอา เอาไหมเอาไหม
งามบ่จ้าเอื่อยคนสวยงามบ่เนาะเห็นบ่
ว่าวพื้นบ้านฉันอีกแล้ว
บ้านแอนนี่อีกแล้วมือนี่
บ้านฉันอีกแล้วจักรลาดโอ
เออ้
ยจักรลาดนี่หน้าตาดีทุกคนเลยนะคะ
โอ้
โดยเฉพาะน้องแอนนี่อ๋อ
เอา
อันนี้ช่วงนี้และงานเหนือและงานตัวเนี่ย
<laughs> โอ้ยคือเปล่าตัดบทแท้เนาะ
พี่น้องเราอยากเต้นแล้วนะนะฝากรายงานตัวเนี่ย
เอาช่วงนี้รายงานเนื้อรายงานตัวกับพี่กับน้องค่ะน้องสแตมโตเกียวมิวสิกรายงานเนื้อรายงานตัวกับพี่กับน้องค่ะป้าด
น้องกล้วยเปรมกมลโตเกียวมิวสิคสวัสดีค่ะ
เอาเขาเขาคือออกันหลายแท้คนบ้านเขาอย่าให้มันเสียชื่อเสียงน้องแอนนี่โตเกียวมิวสิคสวัสดีค่ะ
เออ เออ
เริ่มขอให้ถึงรางวัลเด้อ
เลิศ
ผู้ใดตบมือมานี่มิตรผู้ถือเลขได้พี่กวยงวดสีมานี่วันที่สิบหกนี่คอย
ค่ะ
เอา
ตบเองก็ได้นะไปที่บ่มีคนตบคอยกระตบเอง
เอา ข้อยก็อยากถือเลขอยู่เนาะ
เอาช่วงนี้มีหนึ่งผลงานเพลงสาสาค่ะมอบให้พี่ให้น้องชาวอำเภอจักราชนะคะ จังหวัดนครราชสีมาในค่ำคืนนี้ พิเศษสุดคนอกหักนะ มีใครอกหักไหมคะวันนี้ ไปกันเลยค่ะอาจารย์ค่ะ
เธอสิพาฉันไปใส่ก่อ
เมื่อนี้สิภาพไปร่ำแก่บนถวายปู
มาเด้อกระเทยตีลังกาเด้อ
เมื่อนี้ผู้ใดบ่ฮันได้มีผู้บ่าวเดี๋ยวสิพาไปขอผู้บ่าวเด้อโอเคไหมคะคิดว่าเจ็บไปแล้วบ่อยากหาใครคิดว่าลาไปแล้วกับความช้ำใจโดนเขาตัวจนใจสลายบ่มีชิ้นดี